สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARASTi Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กับเจ้า Allain หรือเจ้าคิริโตะอีกเช่นเคยนะ ก็ในวันนี้เนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ที่ผมเนี่ยอยากทำมากเลยนะ ตั้งแต่แรกแล้วล่ะ ที่ผมเคยบอกว่า Allain เนี่ย ถ้าไม่มี ulti เนี่ยก็จะไม่ใช่ Allain นะครับ ก็เราจะมาดูกันว่า มัน มันจะแย่แค่ไหนเชียว ถ้ามันไม่มี ulti นะ ก็ตอนนี้เนี่ยผมก็เลยจะไม่กด ulti เลยนะ เป็นคอนเทนต์ที่ผมอยากทำมานานแล้วล่ะ แต่ว่าผมไม่อยากออกไปทำใน rank นะ เพราะว่า ถ้ามันแพ้ขึ้นมาเนี่ย มันจะไม่ซวยแค่ผมเนี่ย เพื่อนผมจะซวยด้วยนะ ก็ mission ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าไม่มีคนจับได้ว่าแบบ Allain ทำไมไม่กด ulti วะอะไรประมาณเนี้ย ถือว่าเราสอบผ่านนะกับการที่เล่น Allain แล้วก็ไม่ใช้ ulti นะครับ
このゲームは遊びじゃないんだ。
แต่ว่าถ้าเราเล่นแล้วโดนด่าเนี่ย แสดงว่าผมถือว่าเราไม่ผ่านนะ ถือว่าเราไม่มีประโยชน์ต่อทีมนะครับ ตอนนี้ตายเรียบร้อยแล้ว <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ก็ยังเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ที่ offlane ที่เราเจอเนี่ยไม่ใช่เฟอร์เรนเยน่าหรือไม่ก็เรียวมะนะ ยังเป็นเจ้าตัวที่ต้องยืน trade กับเรานะครับ เพราะฉะนั้นการยืน offlane เนี่ย ถือว่าเราผ่านแล้วนะครับ ยังไงเราก็ชนะเลนนะ หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ <laughs> อันนี้ผมการันตีว่าประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยชนะเลนนะ โดยที่ไม่ต้องกด ulti นะ
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。
ก็ ถ้าผมมองไม่ผิดเมื่อกี้เขาโล่ตันด้วยใช่ไหม
そんなものより
แต่ว่าโล่เนี่ย
もっと大事なもの。
ก็ไม่เกี่ยวนะฝีมือจะเล่นเป็นหรือไม่เป็นนะครับ แค่เล่นบ่อยนะ แต่ถ้าเราเล่นไม่เป็นแล้วเราจะเล่นบ่อยทำไมถูกไหม <laughs> ก็เออนั่นนะ โอเค rune ที่เอามาเป็น rune critical สิบหกนะครับในตานี้ ก็สำหรับ rune เนี่ย ก็ ตอนนี้ผมเล่นอยู่สาม rune ถูกไหม ก็มีคียี่สิบเอ็ดคีสิบหกแล้วก็
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。
คี damage สามสิบหก ใช่ปะใช่โอเค
それがレベル生命脳の理不尽さなんだ。
คี damage สามสิบหก ก็ถามว่า rune ไหนเนี่ยที่ใช้เป็นประจำนะครับ rune ที่ใช้เป็นประจำตอนนี้เนี่ย เออจะเป็น rune คีสิบหกเนี่ยแหละครับ แต่ว่าจะสลับอยู่กับ rune คี damage สามสิบหกนะ โอเค ถ้าเราไม่รู้ว่าเราต้องเจอตัวอะไรเนี่ย คีสิบหกยังเป็น standard พื้นฐานนะครับ แต่ว่าถ้าเราเริ่มรู้แล้วว่าเราต้องเจอตัวอะไร ก็สามารถสลับมาเป็นคีสามสิบหก คี damage สามสิบหกได้ แต่ว่าคียี่สิบเอ็ดเนี่ยไม่ค่อยแนะนำนะ ก็มัน เออมันเดินช้าครับ ก็ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ เออจริงๆใส่ rune อะไรประมาณไหนก็ได้นะ ให้มันมี cri แล้วก็มีเดินเร็วเนี่ยถือว่าตอบโจทย์ Allain ละ แล้วก็การเอามังกรเล็กนะครับ อันนี้แนะนำนะ trick เล็กๆน้อยๆสำหรับ Allain หรือว่า offlane ทั่วไปนะ
誰かを見殺しにするくらいなら
การเอามังกรเล็กในช่วงที่เรายังไม่มีของต้นเกมเนี่ย
一緒に死んだ方がずっとマシだ。
มันเสี่ยงมากนะครับถ้าไม่มีเพื่อนมาเอาแบบเมื่อกี้เนี่ย ต้องแน่ใจก่อนว่าเขาเล่นบนกันใช่ไหมแล้วก็เรากด offlane เขาได้ง่ายๆนะ แล้วก็ต่อให้ offlane เข้ามาเนี่ยเราก็สู้ตรงมังกรเล็กได้นะครับ เราต้องคิดประมาณนี้นะ ไม่ใช่ว่าจู่ๆเราไปเอาอย่างนี้เขามาเอามังกรเล็กป่าเขามาอย่างนี้เราตายเราฟรีเลยนะ
このゲームは遊びじゃないんだ。
โอเคนะครับ โอเค ก็ ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยมีสีสันนะ ผมอาจจะไม่ได้ไป gank ตุ้มตามเหมือนตาอื่นนะครับ เพราะว่า มันไม่มี ulti มันมันตุ้มตามไม่ได้นะครับ แล้วก็ offlane ของเขาเนี่ยก็ไม่เล่นกับผมเลยนะครับ กลายเป็นตัวตีไกลไปแล้วนะ ตอนนี้ <laughs> วันเดอร์ของเขานะเคลี้ยงโล่อย่างเดียว วิธีทำให้ offlane ที่ไม่ยอมสู้กับเราเนี่ยมาสู้กับเราก็คือการตี object สาธารณะนะ อย่างเช่นมังกรเล็ก นกอะไรประมาณนี้นะเขาจะออกมาตีกับเรานะครับ แต่ถ้าตี creep เนี่ยเขาก็ยืนรออยู่แล้วนะ ประมาณนี้ หรือไม่ก็ถ้าเปรี้ยวๆหน่อยก็เข้าไปเวทเลยนะครับ แต่อันนั้นเราก็ตายนะครับ เพราะเราไม่มี ulti ออกมานะ
返してみせる。
โอเค
あの世界。
ก็สำหรับการสู้กับเฟอร์เรนเนี่ย ผมพยายามกดเจอแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้ยังกดไม่เจอเลยนะ กดเจอแต่แบบ <laughs> อะไรแปลกๆนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเจอแต่เยน่า แล้วก็เจอแต่เรียวมะประมาณนี้นะ
たかが数字が増えるだ けで無茶な。
พอผม first pick เขาจะกดเรียวมะมาแก้นะ
それがレベル制エムエムオーの理不尽さなんだ。
โอเค เริ่มรำคาญแล้วนะ โอเค จริงๆแล้ว จังหวะนี้เราน่าจะได้ เราไม่มี ulti นี่หว่า โอเค ล็อกปุ๊บ งัดนะ อันนี้ช้าไป คือผมต้องล็อกก่อนหน้านี้นะ ล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่า skill ล็อกเราขั้นสองเราล็อกได้ประมาณ หนึ่งจุดสี่ วิ ประมาณ หนึ่งจุดสอง วิ ประมาณนี้นะ มันก็ต้องรีบล็อกขาก่อนนะครับ
この世界での強さは単なる幻想に過ぎん。
เมื่อกี้ผมพลาดนะ
そんなものより
ผมไปกะจังหวะเออ
大事なものが。
skill ขั้นสี่ขั้นห้านะ แบทแมนตายแน่เลยวะ เข้าไปช่วยก่อน โอเค ยิ่งมีเลสด้วย ไม่ต้องหนีเลย โอเคนะเพื่อนอยู่บนนะฮอสอยู่กลางนะครับ
誰かを見殺しにするくらいなら
ก็เอานกได้นะ แล้วก็ต่อมังกรเล็กก็ได้นะ
死
จังหวะนี้ เพราะว่านาคอสเราก็ยืนสู้ได้นะ ไม่จำเป็นต้องใช้ ulti ก็ได้นะครับ เว้นแต่ว่าเขาจะของนำมากๆนะ แล้วแบบเจอแบบเข้มๆแบบ เข้าออกเข้าออก ทำให้เรารำคาญอย่างเงี้ย เราก็แพ้ได้นะครับ ชิวๆเลย โอเค เนี่ยเขาไม่สู้กับเรา <laughs> ไม่มี ulti เพื่อนได้ป้อมไม่ได้ อันนี้เราเข้าไปน่าจะฟรีนะครับ เพราะเราไม่มี ulti นะ
返してみせる。
อันนี้เพื่อนเริ่มสงสัยนะ อันนี้ผมคิดเองนะ แต่ถ้าผมเล่นแบทแมนผมจะสงสัยแล้วว่า ไม่เอาเหรอ เพราะมันจะมีจุดเขียวๆบนหัวถูกไหม ของผมเนี่ยจะเขียวทั้งทุก ตลอดจนจบเกมเลยนะ โอเค
たかが数字が増えるだけで無茶な。
差がつく。それがレベル
ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับเจ้าตัว Allain หรือว่าตัวอื่นก็ได้นะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะว่างนิดนึงนะ
このゲームは遊びじゃないんだ。
โอ้ยพี่พี่จะตีไกลอย่างเดียวเลยเหรอ อะไรกันครับเนี่ย ไม่เล่นก็ไม่เล่นวะ หกนาทีแล้วอะ ป้อมยังไม่แตกสักป้อม ถ้าผมมีอันตีเขาล่วงมาแล้ว
誰かを見殺しにするくらいなら
เฮ้ยเฮ้ยมีไฟมีไฟ
一緒に死んだ方がずっとマシだ。
นี่ไงกดไว้ด้วย ไม่ได้นะ เราทิ้งล่างล่างแตกนะครับอย่าห่วงไฟมากนะ คีปเข้าเลนก็กลับมาเคลียร์ก็ได้นะ เพราะว่าถ้าป้อมแตกแล้วเราไฟแพ้อีกเนี่ยโอ้โห เกมโดนสโนว์ยาวๆเลยนะครับอันนี้วันเดอร์ขึ้นไป
強さは
เราก็ขึ้นตามไปนะ
単なる幻想に過ぎない。
ไฟน่าจะยังไม่จบปะ
そんなものより
จบแล้ว
もっと大事なものが。
เราชนะไฟด้วยไงล่ะ ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวล็อกได้คือตายนะโอเคสวย knock up สวยนะครับ อันนี้ไขดูดเลือดไปก่อนนะพอแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าเวลาเราดูดเลือดเนี่ยมันจะเป็นการดูดเลือดสาม step นะครับสาม step ยังไงจะเป็นสิบฮิตสิบหกฮิตแล้วก็สิบฮิตนะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับเพราะว่าสิบฮิตเนี่ยหรือ duel เนี่ยเวลาเราตีใช่ไหม
数字が増えるだけで無知な差がつく。
เราตีสมมติเราตีไปห้าฮิตห้าครั้งมันจะเด้งเป็นสิบฮิตใช่ไหมแล้วเราตีต่ออีกห้าครั้ง
理不尽さなんだ。
ตัวเลขเนี่ยมันจะยังขึ้นเลขสิบอยู่นะแต่ว่ามันก็นับ stat เป็นสอง สี่ หก แปดแล้วนะแต่ว่ามันต่างจากพลังแฝงของเรานะสิบหกฮิตอ่ะมันจะไม่นับเหมือน duel นะครับมันจะรอให้เลขสิบหกอ่ะ cooldown ครบก่อนนะครับแล้วค่อยไปนับหนึ่งใหม่นะประมาณนี้นะครับ
遊びじゃないんだ。
ก็อย่างเมื่อกี้เนี่ยถ้าดูดเลือดได้สามจังหวะแล้วเนี่ยเราต้องถอยก่อนนะเพราะการดูดเลือดครั้งต่อไปเนี่ยมันจะใช้เวลานานนะ เหมือนกับการดูดเลือดครั้งใหม่ครับเหมือนที่ผม เอ่อผมจะบอกไว้ว่าการดูดเลือดเวลาเรา fight กับ offlane หรือว่า fight กับตัวที่เราต้องยืนชนเนี่ยเราควรจะเหลือเลือดไว้ประมาณสองช่องประมาณนี้นะเพื่อให้ passive เราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ โอ้โอ้โอ้มาทำอะไรกันไม่มี ulti กันป้อมด้วย ขู่ไปก่อนนะยืนแบบเหมือนเรามี ulti อ่ะ
強さは
จริงๆก็ไม่มีนะ
幻想に過ぎない。そんなものより
แต่เราสวยอยู่นะ
もっと大事なものが。
ก็ พึ่ง skill สองเดียวเลยส่วน ร้านนี้น่าจะออกเป็นซีสติงนะครับเอ้ยไม่ใช่ซีสติงกรงเล็บเพราะว่า เอ่ออย่างที่ผมเคยบอกไปคลิปอื่นๆนะว่าแบบกรงเล็บเนี่ยมันมีหน้าที่ไว้แบบ
何があろうと返してみせる。
เรายืนตีไปใช่ไหมแล้วมันจะขึ้นเอออ้าวได้บวกแล้ววะเนี่ยแบบเนี้ยถ้าเราตีไปเรื่อยอย่างนี้ใช่ไหมแบบไม่ใช้ ulti นะครับแบบไม่โป๊กให้มันตายเร็วๆเนี่ยกรงเล็บจะมีประโยชน์มากๆเลยนะ แต่นี้เรายังไม่ได้ออกนะครับสวยตาย เลือดเราแทบไม่ลดเลยนะครับ ของผมก็ไม่ได้นำเวอร์วังอะไรนะ นำนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าแบบเราสังเกตเราใช้ skill สองหลบ skill เขาอะมันจะค่อนข้างที่จะแบบผิวไหวนะครับ <laughs> โคตรอวย ข้อดีของ Allain อย่างหนึ่งนะ ตัวมันน่าจะไม่มีทางโดน nerf นะครับ เว้นแต่ว่า pro player จะเอาไป combo นู่นนี่นั่นเยอะเกินไปนะ ก็จะโดน nerf ได้นะ น่าจะ nerf ulti ด้วยถ้า nerf อะ เพราะว่าแบบ ulti มันค่อนข้างที่จะแรงนะ แต่จริงๆอ่ะ มันก็ใช้ยากนะครับ คือ Allain เนี่ยมันเหมาะกับการเล่นเป็นทีมนะ ไม่เหมาะกับการเล่นโซโล่สักเท่าไหร่ แต่ว่าผมเล่นเนี่ย ผมก็โซโล่ทุกตาเลยนะ เกือบเกือบทุกตา ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็เล่นโซโล่ตลอดเลยนะ การเล่นโซโล่เนี่ยค่อนข้างที่จะ เล่นยากมากนะครับสำหรับการจ่าย ulti ให้มันแบบสวยนะ ตอนนี้เนี่ยถ้า ulti ไปในสวยแน่นอนนะครับ แต่เราไม่กดนั่นเอง โหสวนทางเรียบร้อย ลาดเฉย <laughs> ขอโทษเพื่อน คือผมอ่ะจะ flicker เพราะผมคิดว่านาคอสอาจจะพุ่งหนี แต่เขาดันพุ่งกลับมา เราจะแก้มือครับ สู้วันเดอร์เนี่ยเลือดเหลือสองช่องนะ เราสู้ได้นะครับ เห็นไหมเลือดมันจะเด้งพอดีเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็แบบคือเลือดมันจะลดประมาณช่องหนึ่งนิดๆใช่ไหมแล้วแบบพอเราตีมันจะครบสิบฮิตพอดีนะ สำหรับ damage กับของที่พอๆกันนะครับ ไม่ใช่แบบว่าของเขานำโคตรๆแล้วไปเหลือสองสองช่องกับเขานี่เราก็ตายนะ แล้วก็ไม่ใช่สองช่องแบบว่าเจอกับเลียวม้าหรือเจอกับเจ้าตัวที่มันสามารถที่จะ poke damage เราแบบฮิตเดียวแรงๆได้เลยเนี่ย อย่างนี้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็มันผมพูดยากอะ่ะมันมันการเจอของแต่ละตัวมันก็แตกต่างกันเนาะ เดี๋ยวผมจะจัด type ให้แล้วกันแบบประมาณว่า สามตัวเนี้ยลิปโป้ โอเมนแล้วก็วันเดอร์จะอยู่ด้วยกัน แล้วก็ส่วนเลียวมะแล้วก็ ลิกเตอร์แล้วก็เป็น เยน่าเฟอร์เรนก็จะอยู่ด้วยกันนะครับ อีกสี่ตัว ประมาณนี้การเล่นมันจะแตกต่างกันนะ ประมาณสอง type ง่ายๆนะ
An enemy has been defeated.
type แรกเนี่ยเราไม่ต้องกลัวตายนะ เรายืน trade ไปได้เลย แต่ว่า type ที่สองเนี่ยเราค่อนข้างที่จะต้อง เหลือ skill สองไว้แบบเล่นดีๆนะครับ เพราะว่าเราตายได้นะ เขาจ่าย damage แรงทุกตัวเลย แล้วก็ เขาสามารถที่จะหนีแล้วก็เข้าออกได้เสมอนะ โอเค อันนี้เดี๋ยวเอาป้อมก่อนนะ โอ้โอ้ตายปะเนี่ย ulti มาตายเนี่ย โอเค ถ้าเขา ulti มาเราตายนะ แต่เขาก็ ไม่รู้แหละว่าเราจะไม่กด ulti นะ เพราะเราไม่ได้ไปประกาศว่า ตอนนี้ผมไม่กด ulti นะครับ โอเค ถือว่าทำดีนะ ตอนนี้ก็ไม่มี ulti แต่ก็พอจะเล่นได้อยู่นะ แต่ถ้าไม่มี ulti แล้วก็โหอย่าโยนสิเพื่อน แต่ถ้าไม่มี ulti แล้วก็ไม่มี rune เอ่อความเร็วการเคลื่อนที่อีกเนี่ย ค่อนข้างที่จะเกมนะ ต้องเคลียร์ creep อย่างเดียวเลยครับ ผมถ้าผมมี ulti ผมเข้าไปแล้วนะ อันนี้เข้าไปน่าจะแบบตายแน่ๆ ซีซียับยับเลยอะดูดิ โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น อเลเตอร์ล็อกกาวนี่คือผมช็อกแล้ว ต้องรออีก wave หนึ่ง แรดพุ่มซ้าย เลเตอร์ คือถ้าเราพุ่งไปสุ่มสี่สุ่มห้าเราจะโดนกาวเลเตอร์เราจะกลับมาไม่ได้ใจเย็นนะคอส ถ้านาคอสได้ตัวหนึ่งก็เอาเลย สวย เดี๋ยวเราเอาเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวจะมีตัวมาชิดนะเราก็พุ่งไปเลย โอเค สวย โอ้ เออ เรา knock up ช้าไปนิดนึงนะ ก็เลยโดน ulti ไปยับยับเลย น่าจะโดนไปห้าพันได้ อะไรกันครับ ยาวๆเลย โอเค ยังกันได้อยู่ เมื่อกี้โรมิงไม่น่าเข้าต่อนะ ดีนะเขาด่าโรมไม่ได้ด่าผมแบบ Allain เก็บ ulti ไว้ชิงโชคเหรอ <laughs> อันนี้ถือว่ายังโอเคอยู่ แบบเพื่อนยังแบบไม่สังเกตนะ โอเค พอเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คเลสก่อนนะครับ เผื่อเขาอยู่นะ โอเคไม่มีนะ โอเครีบเคลียร์ wave ดันสูงนะครับ แล้วก็ค่อยไปเช็คคองนะ เอาโอเคคงไม่เอาแล้วล่ะ
この世界での強さは
เดี๋ยวเราไปดักพุ่มนะ รอเขามาตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะดักฆ่าแบบ assassin นะครับ เพราะเราไม่มี ulti นะ ง่ายๆก็จ่าย skill สองก่อนนะครับ แล้วก็ Starburst แล้วก็ skill หนึ่งเอ้ย skill สองอีกทีหนึ่ง โอเค แต่อันนี้นาคอนมานะ ก็ไม่ต้องละ คือจริงๆอ่ะ ขึ้นว่า Starburst เนี่ย ก็ skill สองอีกทีได้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะหลุดออกจากกาวแล้วนะ สวย น่าจะจบแล้วนะ โอเค ไม่ได้นะอเลเตอร์ล็อกนะครับ เดี๋ยวอ้อมนะ เลเตอร์โดนหอกนะครับ สวยละ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ยก แล้วก็ล็อก ปุ๊บ มันจะพอดีเลยนะครับ ระยะมันจะแบบช่วง skill สองเนี่ยพอดีเป๊ะ โอเค จบแน่นอน การันตี แต่ creep ไม่มานะครับ เดี๋ยวเราแทงป้อมก็ได้นะ โอเค ชิวๆนะครับ
Team has destroyed a tower.
โอ้บูลลี่บูลลี่ ไม่ดีไม่ โอเค ถือว่าภารกิจเราเสร็จสิ้นโดยดีนะครับ ก็คือไม่มีใครจับได้แล้วก็ไม่มีคนด่าผมนะ แล้วก็แถมมาด้วย Victory ด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ แต่ว่าผมจะไม่เล่นแล้วล่ะ มันน่าเบื่อมากเลยอะ มันต้องมานั่งเหมือนแบบคอยสมาธิว่า เดี๋ยวใช้ skill สองนะ อะไรเงี้ย ต้องมาห่วงตายด้วยนะครับ เวลาเราไม่มี ulti มันเข้าลึกไม่ได้ โอเค ก็ตาม step ถ้าเรา เอ็ม วี พี ก็คงแปลกอะเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู โอเค เราได้อันดับสองนะ ก็โอเคอยู่ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
Dominus.